ถามกันมาเยอะเลยครับ และก็รอคอยกันมานาน พี่เปิดระบบออนไลน์แล้วนะ พี่ได้แก้ปัญหานั้นได้เรียบร้อยแล้วครับ เรามีคลิปการสอนที่ละเอียดสุดๆ ระดับ HD ดูซ้ำกี่ครั้งก็ได้ มาตรฐานที่แน่นอนเหมือนกันทุกครั้ง มาเจอนะครับใน Facebook Live นะครับ ในทุกวันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์5โมงเย็นถึง2ทุ่มของทุกวัน พี่จะวนเวียนอยู่ในโซเชียลเนี้ยวนเวียนเพื่อถามน้องว่างงตรงไหนในคลิปที่เราสอนยังไงบ้าง แล้วถามเข้ามาครับ แล้วเราจะตอบกันในแชท Interactive หรือการโต้ตอบ นี่แหละตอบโจทย์การเอาใจใส่ และข้อดีที่เพิ่มเข้ามา คือความละเอียดและมาตรฐานที่เหมือนกันในทุกๆครั้ง หาความรู้ในแอปเดียว ดูแลในแอปเดียว พูดคุยกันในแอปเดียว ไม่ยุ่งยากเลย แค่แอปนี้แอปเดียว Facebook ใช้ได้ทั้งมือถือ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต จบในขั้นตอนเดียว เมื่อน้องพิจารณาแล้ว และอยากร่วมเส้นทางเดินไปกับเรา inbox ติดต่อเข้ามาครับที่ Facebook 2BEE School of Art ติวสถาปัตย์ศิลปะ หรือโทร 084-169-5964 แล้วเจอกันครับ น้องสามารถทดลองเรียนฟรีได้นะครับ โดยการสแกน QR Code หรือน้องจะแอด Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มระบบทดลองเรียนฟรี สถาปัตย์และศิลปะได้ก่อนจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะ
Aloha ka manini me ka pōpolo.